สรุปผลการดำเนินงานและการขับเคลื่อนที่สำคัญของกองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในจังหวัดสมุทรสงคราม จากห้วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ดำเนินโครงการปราชญ์ร่วมใจสรรสร้างไทยเป็นหนึ่ง โดยทำการอบรมเรื่องความรู้เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน แลกเปลี่ยนองค์ความรู้สร้างการมีส่วนร่วมในชุมชน สามารถนำไปปรับให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมวิถีชุมชน สามารถยกระดับความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น โดยร่วมบูรณาการกับสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม ดำเนินโครงการบวร ร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรม เพื่อพัฒนาเยาวชนให้ตระหนัก และเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจ และสร้างสังคมคุณธรรม โครงการขยายผลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีวิทยากรจากภาครัฐและปราชญ์เพื่อความมั่นคงของจังหวัด มาบรรยายเรื่องการนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยทำการอบรมวิธีการทำปุ๋ยหมัก การปลูกผักสวนครัว เพื่อขยายผลไปสู่ประชาชนในชุมชน และเสริมสร้างพัฒนาอาชีพ ทำให้มีรายได้ให้กับครอบครัว บูรณาการลงพื้นที่ร่วม กับสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม ดำเนินโครงการขับเคลื่อนการสานเสวนาส่งเสริม การมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือ เพื่อรับทราบปัญหาของกลุ่มอาชีพ และบูรณาการกับสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันในชุมชน และหน่วยงานภาครัฐ โครงการเสาธง 10 นาที เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา มีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังการตระหนักรู้เกี่ยวกับสถาบันหลักของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ทั้งนี้ได้ให้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาของธงชาติไทย กิจกรรมเดย์ทริปณศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร โดยมีกิจกรรมฐานการเรียนรู้ต่างๆ ดังนี้ 1. โคกหนองนา ฐานคนรักพระแม่ธรณีได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมัก ฐานคนรักพระแม่โพธิ์ศพได้รับความรู้เกี่ยวกับการปลูกข้าว 2. การพึ่งพาตนเอง ฐานคนมีน้ำยาได้รับความรู้การทำน้ำยาอเนกประสงค์ และสามารถนำกลับบ้าน ฐานคนรักสุขภาพได้รับความรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพร 3. วิถีชาวบ้าน ฐานคนติดดินได้รับความรู้การทำก้อนอิฐจากดินและการทำบ้านดิน ฐานโครงการอนุรักษ์ และพัฒนากระบือไทย ได้รับความรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์กระบือไทย และการพัฒนาพันธุ์กระบือไทย นอกจากนี้ยังได้รับสิ่งของพระราชทาน หมวกและผ้าพันคอจิตอาสา ลงพื้นที่โรงเรียนในจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการเพชรในตม ดำเนินโครงการเพชรในตม เพื่อขยายโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาโดยคัดเลือกเยาวชนในหมู่บ้านอาสาพัฒนา และป้องกันตนเองบรรจุเป็นครูเพชรในตมเพื่อกลับไป พัฒนาท้องถิ่นและเสริมสร้างเครือข่ายความมั่นคง ให้เยาวชนยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ ซึ่งในปี 2567 จังหวัดสมุทรสงคราม ได้รับโควต้านักศึกษาเพชรในตรมจำนวน 3 คน การบริหารจัดการผู้หลบหนีเข้าเมือง บูรณาการร่วมกับจัดหางานจังหวัดสมุทรสงคราม จัดทำข้อมูลสถานประกอบการ ความหนาแน่นของประชากร บริเวณที่มีกลุ่มบุคคลต่างด้าวอาศัยจำนวนมาก และลงตรวจสอบกลุ่มแรงงานต่างด้าวตามพื้นที่เสี่ยง การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จัดประชุมโต๊ะข่าวเพื่อติดตามป้องกันและปราบปรามยาเสพติด บูรณาการร่วมกับตำรวจและฝ่ายปกครอง ออกปฏิบัติการลงพื้นที่ปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่เสี่ยง จัดเจ้าหน้าที่บูรณาการร่วมกับตำรวจและฝ่ายปกครอง ออกปฏิบัติการปราบปรามผู้มีอิทธิพล โดยร่วมออกตรวจสถานที่บริการ และตั้งจุดตรวจจุดสกัด ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม จัดเจ้าหน้าที่บูรณาการกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ทำการตรวจสอบความปลอดภัยของท่าลอยน้ำในห้วงเทศกาลสำคัญ จัดการฝึกอบรมการเสริมสร้างเครือข่ายภาคประชาชน และการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม ลงพื้นที่ตรวจสอบการซื้อขายปลากระพง ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อเป็นไปตามนโยบายรัฐบาล โดยบูรณาการร่วมกับพาณิชย์จังหวัดสมุทรสงคราม ได้นำกำลังพลบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบห้องเย็นและสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ และซากสัตว์ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อเป็นไปตามนโยบายรัฐบาล ป้องกันและปราบปราม การลักลอบสินค้าปศุสัตว์ผิดกฎหมาย นำกำลังพลลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือ โรงเรียนวัดบางประจันที่ได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุน ทำให้น้ำท่วมบริเวณโรงเรียน โดยได้ร่วมกันช่วยนำกระสอบทรายไปวางเรียงให้เป็นทางเดิน ให้กับคณะครูนักเรียนสำหรับใช้เป็นทางเดินในการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน 1. ร้องเรียนเรื่องการจราจรในตลาดแม่กลอง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสงคราม ได้จัดการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และลงพื้นที่แก้ไขปัญหา ได้รับคำชมจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแม่กลอง ในการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ 2. ร้องเรียนเรื่องจอดรถกีดขวางทางจราจร กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสงคราม ได้นำกำลังพลลงพื้นที่ข้อร้องเรียน ซึ่งผู้ประกอบการได้กระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระ ผู้ประกอบการได้รับทราบ พร้อมแก้ไขปัญหา 3. ร้องเรียนเรื่องลักลอบตัดสายไฟทางหลวงชนบทในพื้นที่ ถนนหมายเลข 4013 ตำบลบางแค อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ผลการตรวจสอบ ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถจับผู้กระทำความผิดได้ และเข้าดำเนินการลงพื้นที่ซ่อมแซมเรียบร้อย โครงการกำกับตำบลและประเมินผล มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน มุ่งเน้นการพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ให้สอดคล้องงอกับแผนนโยบายเสริมสร้างความมั่นคงเชิงพื้นที่ และยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ให้อยู่ดีกินดี อย่างยั่งยืน โดยมีมาตรการติดตามและประเมินผล โดยใช้ตัวชี้วัดที่ชัดเจนประเมินผล และปรับปรุงการดำเนินงาน บูรณาการร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรสงคราม และองค์การบริหารส่วนตำบล ลงพื้นที่ในจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อมอบสิ่งของดำรงชีพและเงินช่วยเหลือให้กับผู้ป่วยติดเตียง ที่มีความยากไร้พร้อมพูดคุย เพื่อให้กำลังใจ จัดอบรมการฝึกหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหารของจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อเสริมสร้างให้มีความตระหนักรู้ในความสำคัญของสถาบันหลักของชาติ และรวมทั้งสร้างความรักความสามัคคี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่ง โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสงคราม ขอจบการบรรยาย